กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่นะคะและ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะ อยากได้แนวทางฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นก็อย่าลืมแวะเข้ามาเอากันได้นะคะ ฟรีนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวมาสรุปแนวทางกันเนาะ เฉพาะกิจนะคะ สามเจ็ด นะคะ น้องสาวโซ่เจาะไม่เข้านะคะ หลุด เบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะคะ หลุดนะคะ มีเขียนเอาแต่เบอร์เบิ้ลเจ็ดอ๋อสองสอง เจ็ดสองหลุดไม่ได้รูดสอง หนึ่งเก้านะคะ หนึ่งเก้าก็หลุด แปดศูนย์มาตัวเน้นตัวชอบมาคู่เดียวนะคะ สองศูนย์หลุดเสียดายไม่หลุดสองเนาะ จับชุดวินเข้านะคะ สองศูนย์ เข้าสองเด้งนะ หกเก้าหลุดนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังรับชมของวันนี้กัน สำหรับใบน้อยหอยสังนะคะ ก็จะเป็น สองแปดบวกลบคูณหารได้ยี่สิบอีกแล้ว ศูนย์เก้านะคะ บวกลบคูณหารนะคะ ได้สิบเจ็ด ห้าสามบวกลบคูณหารนะคะ ได้ยี่สิบห้า ตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น แปดห้านะคะ บวกลบคูณหารนะคะ ได้สามศูนย์ สำหรับเม็ดเดียวนะคะเม็ดเดียวน้องสาวโซ่ให้รูดห้าเนาะ รูดห้า รูดสามนะคะแต่ขอรูดไปที่ห้านะคะ ก็จะมีห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสองสองห้า ห้าสามสามห้า ห้าสี่สี่ห้า ห้าหกหกห้า ห้าแปดแปดห้าแล้วก็ห้าเก้าเก้าห้านะคะ เบิ้ลขอตามนิดหนึ่งนะเบิ้ลห้าห้าเผื่อใครชอบเนาะ ตัวที่น้องสาวโซ่ชอบก็จะเป็นห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าสามสามห้า ห้าเก้าเก้าห้าแล้วก็เบิ้ลห้าห้านะคะ อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น ห้าแปดนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีจ้า